สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นเบส Fender USA นะครับ Jazz Bass อันนี้ทำสีในโตแล้วก็ทำสีเก่า แต่ไม่มีแท็กรายงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เปลี่ยน dot เป็น clear dot นะครับแบบวินเทจ นะครับ จะประมาณนี้ นะครับ สีก็จะเป็นสีดำวินเทจเก่าๆเลย จะมีรอยขนแมวเยอะๆนะฮะให้มันสมกับความเก่า นะครับ นี่สนิม ข้างหลังนะครับ USA แท้ นะครับ ข้างหลังก็ทำเก่า ก็สนิม สนิมนี่มาก่อนเลยนะครับ จะเห็นว่ารอยขนแมวเยอะเห็นไหม ที่จริงตอนพ่นอ่ะ มันจะเงาวับเลย นะครับ แล้วก็ทำ relic คอ นะครับ ฝากงานด้วยนะครับงานก็จะประมาณนี้นะครับสนใจทักมาได้สีในโต100%นะครับ ผมไม่ทำสี poly แน่นอน นะครับรับแต่สีในโต นี่ก็จะเป็นแผล นี่ ตามสภาพ แบบไม่เยอะมากนะครับ ฝากงานด้วยนะครับ